สังเกตว่าตนเองมักจะจำหรือคิดด้วยเรื่องรักโลภโกรธหลงตลอด ถ้าจะแก้ไขด้วยความ อะไรฮะ ด้วย การฝึกให้ตัวเอง คุ้นชินกับการ นึกถึงความสุขสงบเมื่อจิตเข้าสู่สมาธิจะเป็นการดีหรือไม่เจ้าค่ะจะกลายเป็นกิเลสตัณหาหรือไม่ กรรมฐานสี่สิบที่ ที่ กล่าวถึงวันก่อนนั้น มันจะมีอยู่ ชุดหนึ่งสี่ข้อก็เป็นพวกอนุสติภาวนา ที่เราเราเราจะคุ้นมากกับพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติการระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ การระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ไม่ไม่ได้จำกัดเฉพาะเวลาเราเราทำวัดสวดมนต์ แต่เราจะยก แต่ละข้อที่เราสวดมาพิจารณามาคิด อรหังแปลว่าอะไรสัมมาสัมพุทโธแปลว่าอะไรวิชาจารณสัมปันโนสุคโตในการภาวนาแบบนี้ ต้องอาศัยพื้นทางทางปริยัติบ้างคือเราอ่านพุทธประวัติหรือว่าอ่านพระสูตรอ่านหนังสือตามรอยพระอรหันต์อะไรเราก็ได้ บทต่างๆที่เรานึกได้ว่าเอวิชาจารณสัมปันโน นี่สัมปันโนแปลว่าสมบูรณ์สมบูรณ์โดยวิชาสมบูรณ์โดยจารณะ วิชา คืออะไรจารณะของพุทธเจ้าพุทธจารณะคืออะไร เรื่องนี้ต้องต้องเรียนไว้ก่อนเพื่อมีข้อมูลที่จะพิจารณา ก็เป็นวิธี ภาวนาแบบใช้ความคิด ซึ่งอย่างว่าบางทีจิตใจมันมันอยากจะคิด จะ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 อยู่กับลมหายใจก็เป็นการฝืนมากเกินไป มาให้จิตใจคิดตาม ระเบียบหรือว่าในกรอบที่เรากำหนดไว้เป็นเรื่องพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อานาปานสติก็เป็นอนุสติภาวนา ศีลานุสติจาคานุสติ ศีลานุสติก็คือการ ระลึกอยู่ในการ ในศีลของตน ถ้าเราเอาสมมติศีลห้าแต่ละข้อ ถ้าเราบริสุทธิ์ในศีล แต่ละข้อเราระลึกถึงการที่เรารักษาหรือว่าโอกาสที่มีการยุวยุและชวนให้ผิดศีลแต่เราไม่ผิดศีลเรารักษาได้นี่ก็ไปทีละข้อโอ้เนี่ยพุทธเจ้าให้เรารักษา หาข้อ เราก็รักษาตรงตามที่พระพุทธองค์สั่งสอนไม่ไม่มี ขาดตกบกพร่องเลย ก็จะเกิดปิติ แต่ตัวปิติที่เกิดจากการระลึกในความบริสุทธิ์ของศีลเป็นตัวข่มนิวรณ์ แล้วก็พ้นจากนิวรณ์ ด้วยพลังของ ปิติที่เกิดจากการระลึกอยู่ในศีลอันบริสุทธิ์ของตน อันนี้ก็เป็นวิธีภาวนาวิธีหนึ่ง จาคานุสติ อันนี้ก็เป็นอานุสติภาวนา ที่อาตมาเคยแนะนำเหมาะมากกับผู้ที่อยู่วาระสุดท้ายของชีวิตผู้ที่ไม่เคยภาวนามาก่อน ให้ระลึกอยู่ในความดี การทำบุญการเสียสละ ในอดีต จนกระทั่งเกิดปิติในความดีที่ทำไว้ในบุญที่เคยทำไว้ แต่ปิตินั้นก็ข่มนิวรณ์ทำให้จิตใจสงบได้ เป็นทางไปสู่ความสงบ เกิดจากปิติ ซึ่งเกิดจากการระลึกอยู่ในความดี ที่เราเคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านศีลและด้านจาคะ ทีนี้ก็มีอีกอีกคำหนึ่งค่ะเอ่อ เอ่อรู้สึกจะเป็นอุปสมา ขออภัยจะจำจำปาลีไม่ได้เลยตอนนี้ แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือระลึกถึงความสงบ เวลา โอ้ความสงบมันงดงามยังไงมันดียังไงมัน เรายิ่งถ้าเราเคยสงบมาแล้ว มีสัญญาความทรงจำเมื่อจิตใจเราฟุ้งซ่านวุ่นวาย เราระลึกอยู่ในความสงบ จะเป็นการ จำการระลึกอยู่ในประสบการณ์ตัวเองหรือใน concept ของความสงบก็ยังช่วยได้บ้าง เพื่อจะน้อมจิตไปสู่ ความสงบนั้นก็เป็นวิธีภาวนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำคำถามว่าเหมาะสมไม่ได้ไหมอาตมาว่าได้ใช้ได้ การ กำจัดหนู แมลงสาบ ปลวกในบ้าน ที่ขัดต่อศีลข้อที่หนึ่งแต่จำเป็นต้องทำ จะทำยังไงนี่เจ้าค่ะ ก็ทำแบบขอโทษนะขอโทษนะขอโทษ ก็อย่างนี้ <laughs> ก็อย่างดี หากคือ มันเป็นเป็นเรื่อง จำเป็น เหมือนกันสำหรับผู้ครองเรือน แต่ในขณะเดียวกัน เวลาสมมติว่าจะสร้างบ้านใหม่หรือว่าจะทำถ้าเราสามารถ คิดวิธีที่จะป้องกัน ได้ก็ดีใช่ไหมการดีกว่าแก้เพราะนั้นการบางทีถ้าเรายอมเสียเงิน มากขึ้นหน่อยลำบากนิดหน่อย อะไรยุ่งยุ่งนิดหน่อย แต่ถือว่า ยอมเพราะว่าจะทำให้ เราไม่ต้องเป็นเป็นบาปกับกับเรื่องนี้ เรื่อง เรื่องปลวก ถ้าเรา ออกแบบบ้านนี่ ก็มีการออกแบบบ้านที่ถูกต้องมีการรักษาบางทีก็ป้องกันไม่ให้เกิดมีปัญหาปลวกได้ ส่วนหนูนี่ก็หนูก็ไม่เป็นปัญหาอะไรคืออาตมาก็จับจับหนู ที่กุดขึ้นกุฏิแต่จับแล้วก็ให้ให้นายพรานไปปล่อย ก็ไม่เป็นไร แต่นี้เราแต่เราคิดมากก็คิดว่าเอ๊ะเมื่อครอบครัวทราบว่าไม่อยู่แล้วมันจะทุกข์ไหมเราเป็นบาปไหมทำให้พลัดพรากจากครอบครัว <laughs> แต่ว่าแต่ว่านี่นี่เขาคงจะต้องยอมแล้วฮะเพราะเพราะว่า เทวต้องลงโทษมั้ง บางคนก็เล่าเรื่องหนู ให้โยมฟัง นักวิจัย เอาหนู สอนหนูให้กดปุ่มกดปุ่มแล้วได้อาหาร ทำไปทำมาคล่องมาก ถึงเวลาหนูหิวก็วิ่งไปแบบกดปุ่มแล้วก็อาหารออกมากิน พอคล่องแล้วก็เอานักวิทยาศาสตร์ซึ่ง นักวิทยาศาสตร์ของ โดยธรรมชาติของมันจะโหดเนี่ยก็เอาเอาเอาหนูอีกตัวหนึ่งไปไปต่อสายไฟ พอหนูตัวแรกกดปุ่มเอาอาหาร หนูตัวที่สองรับช็อคไฟฟ้าร้องเจ็บ ปรากฏว่าหนูตัวแรกเนี่ย เลิกเลย ไม่เอาเลยทั้งทั้งทั้งที่หิว แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแค่กดปุ่มไม่ได้อาหารฟรี พอทราบว่ากดปุ่มนี่ทำให้ให้ให้หนูอีกตัวหนึ่งเจ็บไม่เอาเลิกเลย อันนี้ก็เป็น คุณธรรมของหนู แล้วหนูนี่ยังมีมนุษยธรรมมากกว่ามนุษย์ เสียอีกเพราะว่า ในจังหวัดบุรีรัมย์มันมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งคอไม่ออกชื่อ หมู่บ้านนี้มีวิชา เขาเขาหวงวิชานี้มาก แต่เขาสอนให้รู้จักร้อง เหมือน เสียงหนูกำลังเจ็บ แล้ว ผู้ที่ชำนาญเรื่องนี้ร้องเขาบอกว่าหนูจะวิ่งมาเป็นร้อยเลย วิ่งมาช่วยเพื่อน ชาวบ้านคอยอยู่ยิง ฆ่ามันตายหมดเลยเอาไปขาย เพราะอีสานนี่หนูขายได้ดีตัวละร้อยร้อยยี่สิบบาท ก็เป็นอันว่าหนูมีมนุษยธรรมมากกว่ามนุษย์ มนุษย์มีทีรชานธรรมทีรชานธรรม ก็พยายามถ้าทำก็พยายามหาทางจัดการหรือว่าทุกวันนี้อย่างว่า อินเทอร์เน็ตนี้มันข้อเสียเยอะแต่ข้อดีอย่างเช่น Google นี่มันจะหาข้อมูลอย่างที่แต่ก่อนเนี่ยไม่มีโอกาส รับรองว่า ถ้ามีถ้ามีเรื่องเป็นปัญหาของเรานี้จะต้องมีคนลงอินเทอร์เน็ตเรื่องนี้ที่ใดที่หนึ่งนั้นเลยเลยว่า เรื่องการ ป้องกันปลวกป้องกันหนูอะไรไปหาข้อมูลใน Google ก็มันจะมีข้อคิดที่จะ ทำยังไงเราจึงจะรักษา บ้านเรา โดยไม่ฆ่าสัตว์หรือว่าให้ฆ่าให้น้อยที่สุดต้องต้องทำยังไงนั่นก็คือมาตรฐานเราก็ถึงแม้ว่าเราไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเจตนาของของเราทำยังไงเราจึงจะทำหน้าที่ต่างๆโดยไม่ฆ่าหรือให้ฆ่าให้น้อยที่สุด